นิทานเรื่องสงครามเทพนิยาย ตอนที่ 16 หลังจากการค้นพบความลับในอดีตเกี่ยวกับวัตถุศักดิ์ที่สามารถป้องกันและควบคุมพลังแห่งความมืด เหล่าเทพเจ้าและเทพีต้องร่วมมือกันในการค้นหาวัตถุศักดิ์นี้เพื่อใช้ในการหยุดยั้งภัยพิบัติในปัจจุบัน การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย เหล่าเทพเจ้าและเทพีได้จัดการประชุมเพื่อวางแผนการค้นหาวัตถุศักดิ์เทพีซอล่าเสนอว่า เราต้องแบ่งทีมเพื่อค้นหาวัตถุศักดิ์ในพื้นที่ต่างๆของเอเทอร์นิตและเราต้องใช้พลังและความสามารถของเราร่วมกันในการค้นหา เทพวินดอสเห็นด้วยและกล่าวว่า การแบ่งทีมจะทำให้เราสามารถค้นหาได้เร็วขึ้น และเราจะต้องใช้ทุกวิถีทางในการค้นหาวัตถุศักดิ์นี้ เทพเจ้าและเทพีได้แบ่งทีมออกเป็นหลายทีม เพื่อค้นหาวัตถุศักดิ์ในพื้นที่ต่างๆ ทีมแรกนำโดยเทพวินดอสและเทพีวอเทรา พวกเขามุ่งหน้าไปยังหุบเขาแห่งเงา ที่เชื่อว่ามีวัตถุศักดิ์ซ่อนอยู่ ทีมที่สองนำโดยเทพิซอล่าและเทพเทรอส พวกเขาเดินทางไปยังป่าลึกที่มีความลึกลับ และเต็มไปด้วยพลังแห่งธรรมชาติ ทีมที่สามนำโดยเทพพลูมินอสและเทพีเซเรนา พวกเขาเดินทางไปยังทะเลทรายแห่งความมืด ที่เชื่อว่ามีวัตถุศักดิ์ซ่อนอยู่ เทพโซโนและเทพีรีมาเลือกที่จะค้นหาวัตถุศักดิ์ในมิติแห่งความฝันและเสียง เพราะพวกเขาเชื่อว่ามีคำใบ้และเบาะแสที่ซ่อนอยู่ในมิตินั้น การค้นหาวัตถุศักดิ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ละทีมต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายที่ไม่คาดคิด ทีมของเทพวินดอสและเทพีวอเทราต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่คอยปกป้องหุบเขาแห่งเงา เทพวินดอสกล่าวว่า เราต้องไม่ยอมแพ้ การเผชิญหน้ากับอุปสรรคนี้ จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และใกล้เคียงกับเป้าหมายมากขึ้น ทีมของเทพิซอล่าและเทพเทรอสต้องเผชิญหน้ากับกับดัก และอุปสรรคทางธรรมชาติในป่าลึก เทพเทรอสกล่าวว่า พลังแห่งธรรมชาติอาจเป็นอุปสรรค แต่เราต้องใช้ความรู้และพลังของเราในการผ่านพ้นมันไป ทีมของเทพพลูมินอสและเทพีเซเรนาต้องเผชิญหน้ากับพายุทรายและความมืดที่ทำให้การเดินทางยากลำบาก เทพพลูมินอสกล่าวว่า ความมืดไม่สามารถหยุดยั้งแสงสว่างได้ เราจะใช้พลังของเราในการค้นหาวัตถุศักดิ์ เทพโซโนและเทพีรีมาต้องเผชิญหน้ากับปริศนาและอุปสรรคในมิติแห่งความฝันและเสียง พวกเขาต้องใช้ความสามารถและความเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปริศนาและค้นหาคำใบ้ หลังจากการเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทาย แต่ละทีมก็ได้ค้นพบวัตถุศักดิ์ในพื้นที่ต่างๆ ทีมของเทพวินดอสและเทพีวอเทราได้พบกับวัตถุศักดิ์ที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาแห่งเงา เทพวินดอสกล่าวว่า วัตถุศักดิ์นี้จะช่วยให้เราสามารถหยุดยั้งพลังแห่งความมืด และฟื้นฟูเอเทอร์นิตได้ ทีมของเทพิซอล่าและเทพเทรอสได้พบกับวัตถุศักดิ์ที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก เทพิซอล่ากล่าวว่า พลังแห่งแสงสว่างและธรรมชาติจะช่วยให้เราสามารถป้องกัน และควบคุมพลังแห่งความมืดได้ ทีมของเทพพลูมินอสและเทพีเซเรนาได้พบกับวัตถุศักดิ์ที่ซ่อนอยู่ในทะเลทรายแห่งความมืด เทพพลูมินอสกล่าวว่า แสงสว่างจะสามารถทำลายความมืด และฟื้นฟูสมดุลในเอเทอร์นิตได้ เทพโซโนและเทพิรีมาได้พบกับวัตถุศักดิ์ในมิติแห่งความฝันและเสียง พวกเขาได้ค้นพบว่าเสียงและความฝันสามารถนำทางไปสู่ความจริงและความสมดุล หลังจากการค้นพบวัตถุศักดิ์เหล่าเทพเจ้าและเทพีได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาตระหนักว่าการรวมพลังและการใช้วัตถุศักดิ์จะเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งภัยพิบัติในปัจจุบัน เทพวินดอสกล่าวว่า การรวมพลังและการใช้วัตถุศักดิ์จะทำให้เราสามารถฟื้นฟูเอเทอร์นิตและหยุดยั้งพลังแห่งความมืดได้ เทพิซอล่าเสริมว่า พลังแห่งแสงสว่างและธรรมชาติจะช่วยให้เราสามารถป้องกันและควบคุมพลังแห่งความมืดได้ การค้นพบวัตถุศักดิ์สิทธิ์เป็นก้าวสำคัญในการหยุดยั้งภัยพิบัติครั้งนี้ เหล่าเทพเจ้าและเทพีต้องร่วมมือกันในการใช้วัตถุศักดิ์และพลังของพวกเขาในการฟื้นฟูเอเทอร์นิตและปกป้องประชาชนจากภัยพิบัติ เทพวินดอสกล่าวว่า การค้นพบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำในการหยุดยั้งภัยพิบัติครั้งนี้